สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโลชั่นอีกโลชั่นหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันชอบใส่มากนะคะ เป็นโลชั่นเภสัช Extra Whitening Lotion นะคะ เป็นโลชั่นที่มีสูตรผสม alpha arbutin นะคะ และวิตามิน บี สาม พร้อม double sunscreen นะคะ เพื่อผิวเนียนกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นโลชั่นที่ราคาถูกด้วยนะคะ โลชั่นบำรุงผิวผสมป้องกันป้องกันแสงแดดนะคะ มีทั้ง alpha arbutin ที่ช่วยแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำจุดด่างดำที่ แล้วทาง่ายนะคะ จะทาตรงไหนก็ได้แขนขาก็ได้ค่ะ ต้นขาก็ได้แล้วก็แห้งโลชั่นนี้เป็นโลชั่นที่แห้งเร็วนะคะ เพื่อผิวเนียนนุ่มนวลแล้วก็มีเพื่อผิวเนียนนะคะ กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็แนะนำอีกอันนะคะ เป็นสมูทโตอะโลอีสแน็คไบเจลนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวผิวกายนะคะ มีส่วนประกอบก็คือว่านหางจระเข้วิตามินอ e, ีก็เหมือกหอยทาก hyaluronic acid นะคะ วิธีใช้ก็คือบำรุงผิวหน้าและผิวกายเป็นประจำทุกวันเช้าเย็นนะคะ หลังออกแดด หรือใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะคะ แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนใช้เพื่อความสดชื่นและคุณประสิทธิภาพที่ดีนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็แนะนำทั้งสองทั้งสองผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ ถ้าใครที่ มีต้นทุนที่น้อยนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ